สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็มาพ้อกันในห้องครัวคือเก่าพี่น้อง ชีวิตหลังเลิกงานก็เฮ็ดแนวกินแซ่บๆ พี่น้อง มื้อนี้สิแกงปลาดุกนะครับ แกงปลาดุกใส่มะอือพี่น้อง แกงปลาป่านะครับผม นี่ครับ มะอือ มะอือมาจากบ้านเฮาพี่น้อง โดนๆ สิพ้อทีหนึ่ง โอ้ย ไปพ้อดีใจว่าซั่น ได้กินมะอือบ้านเฮา <laughs> ปกติก็กินแต่มะอือแขก มะอืออินเดียเนาะพี่น้อง มันบ่มัน มันบ่หนึบคือมะอือบ้านเฮา อันนี้มะอือบ้านเฮานะครับ ปาดเปลือกบ่ต้องออกหลายพี่น้อง หลุดแน่ หล่อนแน่ บ่หล่อนแน่จั่งซี้พี่น้อง จั่งแซ่บนะครับ แกงใส่ผักอีตู่พี่น้อง ผักอีตู่เหี่ยวๆ จั่งซี้ล่ะ ซื้อมาไว้คืนเดียวพี่น้อง ซื้อไว้คืนเดียวเหี่ยวแล้ว ใส่ตู้เย็นไว้คืนเดียวเหี่ยวแล้วพี่น้อง เหี่ยวก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ได้กินหน่อยหนึ่งก็เอาเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็พริกแกงผมตำเมื่อกี้นี่พี่น้อง พริกแกงนะครับ นี่ มากะสิแกงใส่น้ำปลาร้า ผงชูรส น้ำปลา รสดีนะครับผม ก่อนอื่นผมสินำปลาดุกไปสับก่อนนะครับ แล้วก็ล้างด้วยเกลือกับน้ำส้มสายชูนะครับผม มาพี่น้อง ลงมือเฮ็ดกันเลยครับผม เอามาครับผม ก่อนสิลงมือแกงก็มาตำเครื่องแกงกันก่อนนะครับผม มื้อนี้ผมสิใส่ข่าพร้อมนะ ผมสิใส่ข่าพร้อมนะครับ ใส่ข่าพร้อมพี่น้อง เพราะว่าตะไคร้มันเหลือหน่อยนะครับ ตะไคร้เหลือต้นเดียวนะครับผม มีหอมแดง ใบมะกรูดนะครับผม พริกแห้ง พริกสดนะครับ มื้อนี้ใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดนะครับผม ผมบ่ใส่กระเทียมนะครับ มาลงมือตำกันเลยพี่น้อง ตำถึงตัวมันสะเทือนพี่น้อง เอาลงมาตำกับพื้นนี่แหละ ตะไคร้ พริกแห้ง พริกสด ใส่ลงไปนะครับผม บ่ต้องตำแหลกหรอกพี่น้อง ตำหยาบพอ เดี๋ยวหอมแดงใส่ทีหลังนะครับผม เกลือนะครับผม จริงๆ แล้วถ้ามีปลาทูเค็มนะ เฮาสับเนื้อปลาทูเค็มลงไปพร้อม มันสิแซ่บ มันสินัวเลย มากเลยนะครับผม แถวบ้านสุรินทร์ผมก็เขาสิสับเนื้อปลาทูเค็มใส่พร้อมนะครับ อันนี้เฮาบ่มีเนื้อปลาทูเค็ม เฮาก็เอาแค่นี้พอนะครับ แต่ว่าเฮาใส่น้ำปลาร้าเอานะครับผม โอเคครับผม ประมาณนี้ครับ มาลงมือเฮ็ดกันเลยนะครับ ครับ ปลาดุกก็สับแล้วล่ะพี่น้อง น้ำส้มสายชูครับผม เกลือครับผม ล้างเมือกมันออกพี่น้อง จะได้บ่คาว ครับพี่น้อง ขาวจนพุ่นครับ มาลงมือแกงกันเลยนะครับ ครับ น้ำล้างครก ใส่น้ำล้างครกไปหน่อยหนึ่งก่อนนะครับผม เฮาสิคั่วพริกแกงมันสุกก่อนนะครับ ให้มันหอมๆ ก่อนพี่น้อง เริ่มหอมแล้ว เติมน้ำล้างครกลงไปครับผม พี่น้อง น้ำเดือดแล้ว เฮาใส่รสดีครับผม ชูรสครับผม น้ำปลาร้าครับผม น้ำปลาครับผม ปลาดุกครับผม อย่าไปคนมันเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวไปคนมันนะครับ <coughs> โอ้ สงสัยสิแซ่บคักพี่น้อง จามเลย <laughs> เอาทัพพีเล็กๆ ลงไป เพราะมันท่วมน้ำพี่น้อง เนี่ย ปลาดุกสุกแล้วเอาคนได้นะครับผม คนแฮงมันสิแตก เนื้อมันสิแตกพี่น้อง ซิมเบิ่งครับผม ว่ามันขาดอีหยัง เฮาสิเติมลงไปนะครับ พอดีแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว มาใส่ฟักทองลงไปเลยนะครับผม นะครับ ปิดฝาไว้ หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง คนได้ครับผม ระวังปลาดุกมันเละเด้อนะครับ ค่อยๆ คนนะครับผม บักอือใสๆ นี่ก็สุกแล้วพี่น้อง ครับ บักอือสุกแล้วพี่น้อง ใบแมงลักหรือผักอีตู่ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ผักอีตู่เหี่ยวเนี่ย <laughs> บ่ซื้อก็บ่ได้กิน ได้กินมัน พอได้กินมันพี่น้อง บ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ อันนี้เก็บคาสวนมันก็สด อันนี้เขามาขายแบบนี้เนาะพี่น้อง ค่อยๆ คนนะครับ เดี๋ยวเนื้อปลาดุกมันสิเละพี่น้อง ทะนุถนอมจักหน่อย ป๊าด สุดยอด โอ้ แซ่บแล้วพี่น้อง ปิดแก๊สครับผม มากินข้าวนำกันพี่น้อง เดี๋ยวผมจะทอดไข่กับตำถั่วเสริมนะครับ แกงปลาดุกใส่หมากอึพี่น้องมื้อนี้ กับข้าวอีสานบ้านๆ พี่น้อง น้ำซดจักหน่อยพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับผม เมนูอาหารอีสานบ้านๆ นะครับ เสร็จแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มีตำถั่วไข่เจียวนะครับผม ไข่เจียวเสริมจักหน่อยพี่น้อง สวัสดีครับผมมาพ้อกันอีกแล้วมาพ้อกันตอน3 ทุ่มมื้อนี้พี่น้องเฮ็ดโน่นนี่นั่นแล้วก็3 ทุ่มพอดีพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับผม แกงมะอื้อใส่ปลาดุกแกงแบบปลาอาหารอีสานบ้านเฮาปลานะครับผม ที่แรกว่าสิใส่เส้นร่อนพร้อมย่านมันอืดเพราะว่าผมสิห่อข้าวไปเฮ็ดเองเพราะว่าผมสิ ห่อข้าวไปเฮ็ดงานมื้ออื่นพร้อมถ้าสิใส่เส้นร่อนมันสิอืดนะครับก็เลย เอาไว้มื้อรุ่นก่อนพี่น้องแกงแบบนี้นะครับนี่ก็ตำถั่วพี่น้องทอดไข่เจียวนะครับผม ไข่เจียวใส่ต้นหอมนะครับต้นหอมแล้วก็ ซอสหอยชูรสน้ำปลานะครับผมของหวานหมักม่วงนะครับผมนี่ หมูอินเดียเลี้ยงหมักม่วง3หน่วยก็เลยมากินหลังอาหารพี่น้อง <laughs> นะครับผมลงมือกันเลยครับผมหิวข้าวแล้วพี่น้อง3 ทุ่มแล้วนะครับ เอาหมักม่วงออกก่อนพี่น้องเนาะ หมักม่วงมาแต่ไสผมบ่รู้น่าสิเป็น แถวๆนี่แหละพี่น้อง ข้าวฮ้อนนะครับผม ฮ้อนได้ก็บ่ดีพี่น้องลิ้นโป้ง <laughs> ว่าสิเปิดพัดลมก็ย้านหนวกหูพี่น้อง ทนฮ้อนเอาพี่น้อง <laughs> บ่มีแจ่วพี่น้องบ่ได้เฮ็ดแจ่วนะครับเลยตำไอ้หมักถั่วแทนแจ่วนะครับผม แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินในรอบหลายๆปี ก็คิดอยากไปเห็นบักอื้อเป็นบักอื้อบ้านเฮานะเขาขาย เขาบักอื้อบ้านเฮามาขายนะครับ บักอื้อแซ่บนะ จริงๆแล้วแกงกะทิก็แซ่บนะครับผมแกงกะทิ ใส่เส้นร่อนก็แซ่บคือกันนะครับ ฮ้อนโพดพี่น้อง ผักอีตู่เหี่ยวๆ ก็หอมคือเก่า <laughs> เอากลิ่นมันพี่น้อง เอากลิ่นมัน เขาเจ้าว่าลาบเหนียวก็แซ่บปลาดุก สิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่พี่น้อง ลาบเหนียวปลาดุก เขาเจ้าว่าไปลวกก่อนครับ ได้ มาเอาแต่แล้วแต่เนื้อมัน มาโขลกใส่น้ำปลาร้าอุ่นๆ คนจนมันเหนียว ถั่วบ้านนี่บ่มีถั่วกรอบๆ หรอก มีแต่พอๆ เหี่ยวๆ พี่น้อง มันคิดอยากก็เลยซื้อมาซื่อๆ <laughs> ปลาดุกตัวกำลังกินพี่น้อง ใหญ่หลายก็บ่แซ่บดอก มันกุยพี่น้อง ตัวใหญ่หลาย รสชาตินี่คิดฮอดบ้านเฮาเจ้าๆ เลย หอมผักอีตู่ รสชาติคล้ายอยู่นอนนาแม่พี่น้อง อยู่ในทุ่งนาแม่พี่น้อง ผม ซื้อปลาดุกมาสามตัว ผมแกงไปสองตัว ช่วยป่นตัวหนึ่งพี่น้อง คือจากป่นปลาดุกอยู่ แซ่บไปเลยมื้ออื่นนะ ลองชิมบักม่วงบ้านนี้เบิ่งนะ เป็นไง หวานดี แซ่บจังล่ะ ม่วงแก้มแดงที่ไหนบอกพี่น้อง <laughs> ม่วงนำเข้าจากอินเดียนะครับผม มีนำเข้าจากอินเดีย จากเยเมน จากตุรกี จากอียิปต์ จากปากีสถานนะครับ บักม่วงดูไบก็มีพี่น้อง แต่บักม่วงดูไบราคาแพงนะ แต่บักม่วงบ้านเฮานี่ เดี๋ยวบ่ได้แพงขนาดพี่น้อง โอเคครับผม อิ่มแล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม ทุกซับทุกไลค์นะครับผม อย่าลืมนะครับผม เข้ามาเบิ่งใหม่ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็หลับฝันดีกันทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ ไปซะก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ